ข้าพเจ้าอยากขอบคุณพระเจ้า ตอนนั้นข้าพเจ้าได้ประสบปัญหาชีวิตคือสามีของข้าพเจ้าได้ป่วย เนื่องจากติดสุราอย่างหนักทำให้เขาเป็นผู้ป่วยติดเตียง ข้าพเจ้าก็มีลูกสาวอยู่2 คนที่ต้องส่งเรียนหนังสือ ไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตยังไง ก็ได้แต่ดูแลกันไปวันๆ แต่วันหนึ่งลูกสาว ได้กลับมาเล่าให้ฟังว่ามีพี่น้องจะมาหาที่บ้าน หลังจากนั้นพอพี่น้องเข้ามาเยี่ยมแล้วก็ เล่าเรื่องราวของพระเจ้าให้ฟัง เราก็เลยต้อนรับพระเจ้า ข้าพเจ้าไม่มีวันลืม พี่ที่พาต้อนรับพระเจ้าได้ถามข้าพเจ้า เหนื่อยไหม ข้าพเจ้ามีความรู้สึก เป็นทั้งความรัก เป็นทั้งการปลอบประโลมจิตใจ เป็นทั้งความซาบซึ้งที่ข้าพเจ้าไม่เคยได้รับจากที่ไหนมาก่อน ไม่สามารถที่จะพูดคำอื่นออกมาได้เลย มีแต่ร้องไห้ หลังจากนั้นพี่น้องก็ได้มาหนุนใจ ทุกอาทิตย์ พี่เลี้ยงก็ได้พาข้าพเจ้ามาที่โบสถ์ทำให้เรารู้จักกับพระเจ้าทำให้เราเข้าใจมากขึ้น เริ่มมีความเชื่อเพิ่มมากขึ้น ก็อธิษฐานพาสามีที่นอนป่วยติดเตียงอยู่ อธิษฐาน ทุกวัน อธิษฐานทุกเย็น จากที่เขาเป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะ ไม่สามารถที่จะกระดุกกระดิกเองได้เลย ยกขาเองก็ไม่ได้ ก็ได้สามารถที่จะลุกขึ้นมานั่งได้ แล้วการอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นกับครอบครัวเราอีกครั้งหนึ่ง พี่เลี้ยงบอกว่าที่คริสตจักรสุขสันต์เราจะมีค่ายค่ายหนึ่งนะ ให้เราอธิษฐานให้ชีสามารถนั่งวีลแชร์ได้ ไม่น่าเชื่อว่าแค่คำอธิษฐาน มีพลังยิ่งใหญ่มีพลังมาก ทำให้สามีของข้าพเจ้าลุกขึ้นมานั่งได้นานกว่าปกติ การอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง มาถึงวันค่ายในวันนั้น สามีของข้าพเจ้าสามารถลุกขึ้นมายืน แล้วก็เดินได้อย่างอัศจรรย์ค่ะ ขอบคุณพระเจ้า ต่อจากนั้นพี่เลี้ยงก็หนุนใจข้าพเจ้า ให้อธิษฐาน ให้มาที่คริสตจักร ให้มาศึกษาเรียนรู้ให้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม ข้าพเจ้าก็ได้ทำตามคำแนะนำของพี่เลี้ยง เราก็มาพาสามีมาที่คริสตจักรเราทุกอาทิตย์ ทุกอาทิตย์ พี่เลี้ยงก็ได้หนุนใจข้าพเจ้าอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเศรษฐกิจของครอบครัวเราค่ะ ข้าพเจ้าก็มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจในครอบครัว ก็คืองานที่ข้าพเจ้าตัดเย็บอยู่นั้น ไม่มีงานตัดเย็บเลย หลังจากนั้น การอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นกับครอบครัวเราอีกครั้งหนึ่งก็คือ วันนั้นข้าพเจ้าได้รับโทรศัพท์ของร้านตัดเย็บเสื้อผ้าร้านใหญ่ร้านหนึ่งค่ะ เขาติดต่อมาให้ข้าพเจ้าทำงานร่วม ขอบคุณพระเจ้ารีบตอบรับร้านนั้นทันทีเลยว่าข้าพเจ้าจะทำตัวอย่างให้สุดฝีมือแล้วก็ส่งงานตัวอย่างให้เขา ปรากฏว่าร้านนั้นเขาทักตอบมาบอกว่าให้เราร่วมงานกับเขา ข้าพเจ้าก็ได้งานทำฟื้นฟูเศรษฐกิจในครอบครัวของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เราได้รับงานจากอีกร้านหนึ่ง ซึ่งข้าพเจ้าไม่เคยได้รับงาน เป็นหลายๆร้อยตัว เป็นพันตัว ข้าพเจ้าไม่เคยได้รับมาเลยตั้งแต่ทำงานร้านตัดเย็บเสื้อผ้า ข้าพเจ้ามีออเดอร์สูงสุดถึง 2,000 ตัว ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้า ทำให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสถวาย10 รถ ถวายเพื่อพระนิเวศ ถวายเพื่องานของพระเจ้าต่างๆ ทำให้เศรษฐกิจของครอบครัวข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างมากมาย ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์รักและเมตตา พระองค์ทรงให้โอกาสเรา
ขอบคุณพระเจ้า ที่ให้ชีวิตใหม่กับข้าพเจ้า จากคนที่เคยสิ้นหวัง ได้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม และได้ครอบครัวที่ดีกว่าเดิม
อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่ได้รับฟังเรื่องราวของครอบครัวเรา อยากหนุนใจให้พี่น้องเปิดใจให้กับพระเจ้า แล้วพระเจ้าจะทำการอัศจรรย์ แล้วแตงเชื่อว่าถ้าทุกท่านเปิดใจต้อนรับพระเจ้าเข้ามา พระเจ้าก็จะทำการอัศจรรย์ให้กับทุกครอบครัวเหมือนกันค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ
พระเจ้าอวยพรครับ